สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 มีนาคม ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุล หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะสำหรับโชคชะตาสำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้นะคะเอาล่ะก่อนอื่นแม่หมอก็จะขออนุญาตพูดในมุมที่ไม่ดีก่อนนะคะหรือว่าขอพูดในสิ่งที่ชาวตุลทั้งหลายจะต้องระมัดระวังตัวนะคะเนื่องเพราะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรเป็นอริกับดวงชะตาสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีเนาะที่เดินหน้าได้ในภพมรณะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหา ความวุ่นวายนะคะที่จะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพความเจ็บป่วยซึ่งก็อาจจะเกิดกับคนในครอบครัวนะคะคนแก่คนสูงอายุในบ้านที่อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือถ้าหากคุณนั้นเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองก็ถือว่าระยะนี้มีเกณฑ์นะคะที่ลูกหลานจะดื้อกว่าปกติจะเกเรหรือมักจะมีคำพูดคำจาที่ไม่น่าฟังจนตัวของคุณนะคะจะรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสียอยู่บ่อยๆค่ะส่วนดาวพุธนะคะที่เข้ามาโคจรในราศีมีนนั้นก็อาจจะทำให้ชาวตุลนะคะช่วงนี้คุณมีโอกาสจะเสียชื่อเสียงจะถูกดิสเครดิตหรือมีคนเอาคุณไปนินทานะคะเอาไปพูดลับหลังในทางที่ไม่ดีก็ได้และก็โดยมากนั้นนะคะศัตรูคู่แข่งขันของคุณก็มักจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะอย่างไรก็ตามค่ะชาวตุลก็ปรากฏว่าจะมีดาวหลายดวงเช่นกันนะคะที่โคจรเกื้อหนุนคุณอยู่ในราศีธาตุลมนั่นก็คือดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินและก็ดาวอาทิตย์ดาวโชคลาภความสำเร็จสำหรับดาวอาทิตย์นั้นนะคะจะโคจรร่วมกับดาวเสาร์ดาวคู่ธาตุไฟ ในตำแหน่งปุตตะ ปุตตะก็คือสิ่งใหม่นะคะ หมายถึงการเริ่มต้น เอาล่ะชาวตุลคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้ ก็ถือว่าชีวิตของคุณจะมีโอกาสดีๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา บางคนก็อาจจะได้เริ่มต้นนะคะ ทำในสิ่งใหม่นะคะ เช่นอาจจะได้งานใหม่หรืออาจจะได้เริ่มต้นสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง สัมพันธ์กับดาวการเงินนะคะ ที่โคจรในภพสุภะในตำแหน่งแห่งความสำเร็จ จึงเป็นจุดที่เรียกว่าดวงชะตาของคุณจะสามารถเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกโชคเข้าสู่ตัว เอาล่ะชาวตุลทั้งหลายถือว่าคุณยังมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทรัพย์จากช่องทางใหม่ๆนะคะ หรือจะได้เงินที่เสริมเพิ่มมาจากรายได้ประจำและการเจรจานะคะ ข้อตกลงใดๆที่เกี่ยวข้องกับเงินทองผลประโยชน์ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะสำเร็จค่อนข้างสูง และทิศทางการเงินของคุณจากนี้ไปค่ะชาวตุลจะค่อยๆขยับดีขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าจะเริ่มมีความคล่องตัวทางการเงินนะคะ และก็ยังมีโอกาสที่จะได้เงินได้ผลประโยชน์จากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา รวมไปถึงคนรักและก็เพศตรงข้ามในช่วงเดือนมีนาคมนี้กันด้วยนะคะ ดวงการงานก็ในตอนนี้ค่ะชาวตุลไม่ได้มีดวงดาวเข้าไปกระทบอยู่ในเรือนการงานของคุณนะคะ ก็เลยทำให้โดยส่วนใหญ่แล้ว เจ้าชะตาก็มักจะทำงานตามอารมณ์เสียมากกว่า วันไหนอารมณ์ดีผลงานก็ออกมาดีนะคะ แต่ถ้าหากวันไหนขี้เกียจนะคะ การทำงานของคุณอาจจะไม่ค่อยมีความคืบหน้า อย่างไรก็ตามเนื่องเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณจะโคจรอยู่ในภพอริจึงแปลว่าช่วง 2-3 เดือนนี้นะคะ ตัวของคุณเองก็มักจะต้องไปเจอกับอุปสรรคและก็ปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆ หมดเรื่องนี้ก็จะต้องไปแก้เรื่องนั้นนะคะ สัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีที่เดินหน้าได้ในมรณะ ตรงนี้ก็แปลว่าหลายคนนะคะ คุณก็มักจะได้รับการมอบหมายนะคะ ให้ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาและก็โดยมากนั้นจะเป็นปัญหาของผู้ใหญ่เจ้านาย หรือผู้บังคับบัญชานะคะ ที่มักจะโยนงานที่มันใหญ่มันสำคัญ มาให้คุณต้องทนรับผิดชอบ ส่วนคนที่ประกอบธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะ ในธุรกิจการค้าหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่ค่อยที่จะเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะคะ คนค้าคนขายก็มีศัตรูมีคู่แข่งขันค่อนข้างเยอะจนทำให้คุณจะต้องเหนื่อยมากขึ้น เพื่อที่จะได้มียอดการค้าเท่าเดิมนะคะ ดวงการเงิน หากเราพิจารณาจากตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการเงินที่โคจรในสุภะนั้นก็ถือว่าชาวตุลจะยังเป็นลัคนาราศีที่ดวงการเงินอยู่ในจุดที่ดีนะคะเรียกว่าจะมีความสมหวังมีความสำเร็จเข้ามาเจ้าชะตานะคะช่วงนี้มีโอกาสจะได้เงินได้โชคมากกว่าใครเอาล่ะสำหรับท่านใดที่กำลังรอเงินก้อนอยู่นะคะก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เงินที่รอเงินที่หวังไม่ว่าจะเป็นเงินตกเบิกนะคะเงินคงค้างจ่ายใดๆหลายคนก็จะได้เงินจากรายได้เสริมนะคะจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเติมมากขึ้นและก็ภพปุตตะหรือว่าราศีกุมนั้นจะเป็นภพเรือนเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยค่ะและก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ปรากฏว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนโชคลาภความสำเร็จจะเข้าไปโคจรอยู่ในนั้นจึงแปลความได้ว่าชาวตุลนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้เงินจะได้โชคนะคะจะมีลาภลอยเข้ามาจะเป็นช่วงที่ดวงจะเรียกเงินเรียกทรัพย์ก็ว่าได้และก็โดยภาพรวมถือว่าดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะทำให้ชีวิตจะไม่ติดขัดลำบากและก็ยังมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้กันด้วยนะคะ ดวงความรักเอาละค่ะชาวตุลคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้ดาวความรักดาวคู่ครองของคุณยังโคจรอยู่ในภพสุภะค่ะส่งผลให้หลายคู่นั้นก็มีเกณฑ์นะคะจะได้เดินทางไกลหรือว่าจะได้ไปทำบุญร่วมกันก็ได้เพียงแต่ช่วงนี้นะคะเจ้าชะตาก็จะต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะที่ต่างฝ่ายก็อาจจะพูดไม่เข้าหูกันจนมักจะมีอาการไม่พอใจกันอยู่บ่อยๆก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะได้พบรักจากทางไกลจากช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะคือชาวตุลคะตอนนี้ดาวความรักอยู่ในจุดที่เกื้อหนุนคุณนะคะแต่ว่าดาวประจำตัวของคุณกลับโคจรอยู่ในภพอรินะคะส่งผลให้ปัญหาในชีวิตช่วงนี้อาจจะเยอะมากนะคะจนตัวของคุณนะคะอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ ดวงสุขภาพโดยภาพรวมค่ะสุขภาพร่างกายของคุณค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีนะคะแต่ว่าในด้านสุขภาพใจอาจจะอยู่ในฝั่งที่ตรงกันข้าม ต้องยอมรับค่ะชาวตุลว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาจะโกรธง่ายนะคะจะโมโหง่ายนะคะแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามซึ่งอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้มันอาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเอาล่ะดังนั้นถ้าหากเราอารมณ์ดีเข้าไว้นะคะอย่าไปถือสาหาความกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะเดี๋ยวสิ่งต่างๆในชีวิตก็จะดีตามอารมณ์ของเราเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม ปี 2568 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยกันสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563 Channel ด้วยค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ